ซื้อว่าลูกนกเอียงเนาะครับน้องพี่น้องเนาะโอ้ยนั่นเต็มป่าเต็มดงมันยางจนห้อยมุนอุบรูปครับผมเบิ่งว่า แรงแล้วพี่น้อง ผมกำลังสิจุดไฟครับ ไฟไหม้มาแล้วไฟไหม้มาแล้วควันกุ้มมาแล้วท่านบอ เห็ดบินออกไปครับผม เอาลูกมันตายตัวหนึ่งตัวนี้ ตายหรือว่าหมดจอครับ เวอร์ตัวหนึ่งไปไกลแห้งครับ มึงไปให้เอียงกินเหรอ เดี๋ยวผมไปดับไฟทางพุ่นก่อนครับ มาบอมาบอ ลูกซ้ำนี่ครับผม เดี๋ยวแมงกระเสือนไปโอ้ยลึกเหรอลึกเหรอ เดี๋ยวเขาขี่รถออกไปก่อนครับผม แม่มันสิตื่นเดี๋ยวจะเบิ่งครับว่านกเอียงเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาจุดไฟพอดีครับ มันหกไข่หกหน้าครับผม ว่าสีสามเขา ไฟล่ามมาแล้ว นี่สองงานนี่เสียครับผมสองงานนี่เสียหมดเสียหายหลายแสน วดเขาไปบักหลายทุงปลามันสิขึ้นครับ ปลามันหาวนะ นี่ต้องสามเอาแล้วครับผมไม่ใช่มันสามไปน้องงานโมเมนต์งานหน่อยๆงานนี้พอมี ไปครับผมไปจอบเบิ้งครับผมปลานกหยัง เดี๋ยวแมงกันมาครับ ครับพี่น้องบ่เห็นแม่มันบินมาเลยเดี๋ยวแวะมาเบิ่งครับผมเอาผ้าห่มมาใบมันเรียบร้อย สิคุ้มให้มันอย่างดีอยู่เลยครับ เอาหายหนึ่งสอง เฮ้ย ไปตรงไหนล่ะครับ ไอ้เหี้ย แมนผ่านหีป่ะครับ เฮ้ย โอ้พี่ มันเก่งแห้ง โอ้เอาตรงนี้กันครับผม เอาตรงนี้ มันเก่งครับผมพี่ กาบกาบกาบมาอีกตัวหนึ่งอยู่ไสนอ นกเลี้ยงเหรอพี่น้อง นกตุ่มบ่ นกเอ้ยมันมี2ตัวนะครับผม โอ้พี่เด้พี่เด้พี่เด้พี่2ตัวไปเข้ารัง เอาละพี่น้องบกวนมันแล้วครับผมแม่มันบ่มาเนาะจะเชื่อจังได กวนมันแล้วครับ ไปกวนมันแล้วหนีมันก่อน มันหยานแห้งครับผมเพราะว่าห้อยยังดอก มันหยานอย่างแรงเลย ผมคิดว่า วันนี้มาเทหินครับผม อยากซ่าแห้งพี่น้อง วันนี้มาเทหิน ไอ้ปูนทุบของน้ำออกมาครับ อยากอีเนาะ ร้อนว่าจะมาถอนกาไปดำอยู่บนนะครับผมอยู่สวน จักสิมีแห้งบ่ เขาทั้งพีมันงามครับผมถ้าแม่นวานท่านกันนะ สุดยอดครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน เฮ้ย เหนื่อยหลาย พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ท่านครับผม อายุวันนะสุขังพลัง ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ท่านครับผม บ้านน้องกับเสดาที่ต่อไปเด้อพี่น้องนะเอาสู่กันต่อไปครับผม ซ้ำมีแห้งซ้ำร่างกายกำลังแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมื้อนี้เย็นๆอยู่ครับผมมื้อวานนี้ร้อนปวดหัวตึบๆนึกว่าแต่ฝนสิตกครับผม แล้วก็นั่งกลางเขาก็มาไถไร่ไถนากันแล้วครับผม บ้านน้องก็นั่งซับมือก่อนคอยเอาปูนเอาหินลงแล้วก็ไปถอนกา